ฉันรอเธอเสมอ แม้เวลาผ่านไป กี่วันเดือนปีรอเธอเสมอ รอเธอที่ร้านอาหารริมทาง รอเธอที่บิ๊กซี รอเธอที่เทสโก้โลตัส รอเธอที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ ฉันรอเธอเสมอ โอ้เย่เย่เย่ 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 รอเธอเสมอ ยังรอเธอเสมอ คนดีของฉัน โอ้เย่เย่เย่ โอ้เย่เย่เย่ ที่ปั๊ม ปตท. รอเธอเสมอ เพลง รอเธอเข้าเงิน ให้เสียงภาษาไทยโดย ตุ๊กตา นางสาว SAKSORN NUANLA-ONG เจ้าของกิจการ Love Bony และ CEO ช่อมาลี Limited Partnership ให้เสียงภาษาอังกฤษชื่อเพลงโดย นางสาว SAKSORN NUANLA-ONG ชื่อเพลง Song Waiting for You to Get Money Spell รอเธอเข้าเงิน โอเค Finish.